อ่ามาดูคนนี้ คุกคนนี้อ่าคนนี้พิเศษ มาอยู่หน้าหน้าร้านเลย หน้ากระจกนี่เลย นี่ มือฉมัง เนี่ยน่ารักด้วย อ้าว ดูดูดูข้างในก็มีหลายมือโน่นโน่น นะหลายเตา เอาละที่นี่ที่ไหน มาดูกันเลย
อร่อย
มา
ทุกเมนู
ก่อนที่จะได้ลุยกัน มาดูกันก่อนผัดผงกะหรี่อ่ะถือว่างามมากที่เขา ทำ นะแล้วก็ถั่ว
ถั่วลันเตาหมูกรอบ
อ่ากับหมูกรอบ
ฮะ
มีอะไรบ้าง
อ่ะ
คิวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้มาก่อนมาหลัง สั่ง ตามนี้เลย
อร่อย
ก็สำหรับน้องนี่
อร่อยรอนาน
ไม่เป็นไรมันยังมี
น่ารักพนักงานน่ะ
วันนี้หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งหมดนะคะ มีอะไรอ่ะ ตอนนี้มีเป็น
น้องแนะนำอ่ะ
ผัดผักรวม มะระผัดไข่
อืม
ถั่วลันเต้า
อืม
เอาเป็นถั่วลันเตาเนาะ
อืม
ถั่วลันเตาผัดอะไรอ่ะ นี่เป็นถั่วลันเตาผัดหมูกรอบหมูชิ้นแล้วก็กุ้งค่ะ
ที่ไหนอ่ะเนี่ยอ้าว
มาที่นี่ก็เจอลุงหลอยอีกแล้วเนี่ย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 
ต้มยำน้ำใส
กินคนนะเดี๋ยวกินเคี่ยวไม่ได้เป็นเวลา
อ่า นี่ราคา ก็เบาๆหน่อย
ของแนวจีนเนี่ยของแนวจีน
แนวแบบจีน
แนวจีน
ลูกค้ามาเลยเยอะมากเลย